กล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องตัวเกมก็อยู่ผมนะนินจานารูโตะนะก็เป็นเวอร์ชั่น ที่ใหม่ล่าสุดแล้วก็น่าเล่นและภาพสวยมากนะฮะเซิร์ฟตอนนี้มี 38 นะกำลัง ping นะฮะ กำลังจะขยายไปเซิร์ฟ 39 นะฮะ นี่ฮะ อันนี้เป็นเซิร์ฟล่าสุดนะ ก็เล่นไปครับผม แค่ไม่กี่วันนี้ขยายเซิร์ฟไวมากนะฮะ ก็ไปค้นเจอในแอป APK Pure นะฮะ ก็เป็นภาษาจีนนะฮะอันนี้ เนาะ เป็นแนวนอนด้วยนะผมว่าแนวนอนแบบนี้เป็นเวอร์ชั่นที่ ผมเพิ่งเคยนารูโตะที่เป็น หนีลิขสิทธิ์นะฮะ ที่มัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันดูดีขนาดนี้แล้วภาพกราฟิกดูดีมากนะฮะ ผมไม่ได้เล่นก่อนนะ เดี๋ยวผมไปดูตัวอย่างมา อ้าว ไม่ให้ใช้เหรอ ไม่มีอ่ะ เดี๋ยวลองอันนี้ดูมันไม่ให้คำว่าเกมนะ M2 กลางก็ได้นะ ฮะ มันไม่ให้ใช้ภาษานี้ครับเอาภาษาจีนก็ได้นะผม <laughs> ไม่เป็นไรนะได้เหมือนกันเอาละครับผม ไม่มีภาษาอังกฤษนะฮะ เป็นภาษาจีนแล้วแบบเป็นเวอร์ชั่นที่ภาพสวยมากๆนะฮะ ไม่แน่อนาคตอาจจะมานะสลับ global น่า จะนานนะผมว่าแต่อันเนี้ยผมว่าเป็นเวอร์ชั่นที่ภาพสวยที่สุดแล้วนะ ในบรรดาเกมที่ทำเลียนแบบ ไม่รู้อันนี้คือลิขสิทธิ์แท้หรือเปล่าว่า ไม่ยืนยันนะ แต่ลง APK นะครับผม เป็นลิขสิทธิ์แท้ไหมไม่แน่ใจนะแต่ว่า ถ้าจะรอมา global เนี่ยคงจะยากนะนี่ฮะเห็นไหมปกติลายเส้นมันจะ ไม่ค่อยสวยอะแล้วก็เอฟเฟกต์มันจะธรรมดามากแต่อันเนี้ยคือสวยมากนะแล้วเอฟเฟกต์ดีด้วยนะ แต่ติดตรงที่เป็นภาษาจีนนะฮะ ซึ่งผมก็ไม่ค่อยได้มีปัญหาเรื่องภาษาหรอกนะ เพราะว่าเล่นไปสักระยะหนึ่งเราก็จับทางได้เองเนาะ แรกๆคน จะติดเรื่องภาษาเนาะ สมัยก่อนไม่มีเรื่องภาษานะ สมัยก่อนนี่สบายๆนะ แต่ก่อนเกมไม่มีภาษาไทยนะมีแต่ภาษาอังกฤษกับญี่ปุ่นนะ อันนี้ก็ ต้องใช้มือถือกด2อันเมื่อกี้แต่ผมไม่มีก็กดทีละอันเนาะ ก็แจกเลยครับตัวของดีมาเลยนะฮะ เฮ้ย แจกมาเลยท่าน นี่ฮะ แจก3ตัวนี้เลยนะฮะ ก็ออกไปนะได้มาแล้ว ก็จำไอคอนไว้ตั้งค่าเอาตัวนี้ลงนะฮะ ซึ่งเวอร์ชันนี้ผมบอกได้เลยพูดได้เต็มปากเต็มคำที่ผมเล่นนารูโตะมาหลายภาคไม่ว่าจะแนวตั้งแนวนอนนะฮะ ที่เป็นลายเส้นการ์ตูนแบบนี้ผมว่าภาคนี้สุดจัดแล้วนะฮะ อันนี้ก็อัพไปถึง30เลยนะผมเนาะ นี่เอาให้แบบ skill มันปลดล็อกนะฮะอันนี้ใช้อันนี้50นะผมกดปึ๊ด เห็นไหม skill 2จะโผล่มาคือ skill นี้นะฮะ ทำอะไรได้ค่อยแปลได้ครับง่ายๆนะฮะ นี่โอเค ก็เอาแค่นี้ก่อนนะเพราะว่าเราได้มาตัวเดียว ปั้นเยอะไม่ได้นะเสียของ นี่ก็มาตรงนี้ ผมไม่รู้เล่นยังไงผมเล่นเกตก่อนแล้วนะ เดี๋ยวค่อยหาวิธีทางผูก ใครเล่น แนะนำก่อนก็ได้แล้วผมก็เดี๋ยวผมตามนะฮะ เนี่ยเห็นไหม ภาพเนียนกิ๊บเลยนะฮะเดี๋ยวให้ทุกคนไปศึกษาระบบก่อนก็ได้เดี๋ยวผมจะไป เล่นตามหลังนะฮะ เพราะช่วงนี้เกม stream มันเยอะอยู่นะเยอะอยู่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อย stream เกมนี้แล้วกันนะ นี่ฮะ มันเป็นอะไรที่ทุกคนที่เคยเล่นนารูโตะจะรู้ว่าภาคเนี้ย กราฟิก skill สวยที่สุดแล้วนะฮะ ตัวละครลายเส้นนี่ก็กึ่งกึ่งเส้นเป็นลายเส้นด้วยมีเงาด้วยมีเหมือน 2D นะ นี่น่าสนใจมากๆนะฮะ ก็เอานำมาเสนอกันเนาะเดี๋ยวเรารอเล่นเซิร์ฟ39ก็ได้นะ เพราะ38กำลังเต็มแล้วนะฮะ นี่ฮะแจกนารูโตะ โอ้โห19 ดอลลาร์เลย เนี่ย แจกตัวตนนะนารูโตะมาใส่อาวุธนี่ น่าเล่นมากๆนะฮะ เดี๋ยวจัดไปภาษาจีนไม่สนใจเล่นได้หมดนะฮะ เดี๋ยวทุกคนใน stream ก็ช่วยกันแปลนะฮะผมก็แปลอยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะ อันนี้ใส่ไปแล้วอันนี้ใส่ได้อีกไหมนะฮะ อันนี้40อ๋อไม่เป็นไร อันนี้ล่ะคืออะไร อ๋อนี่คือไม่รู้นะ อ้าว อาวุธมีแค่นี้เหรอ น่าจะเป็นอาวุธของใครของมันด้วยซ้ำไปนะไปไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวค่อยมาเจาะลึก อันนี้30 30อันนี้คือ เหมือนจะให้เราอัพเพิ่มนะเนี่ยนะฮะ ก็ไม่เป็นไรเรามีของก็อัพไป โอเคต่อสู้นะฮะ อุ้ยลืมเอาตัวละครลงมานะฮะ ไปเยี่ยงนะฮะ คือท่ามันจะใช้เองของมันอัตโนมัตินะผมเนาะ มันผมว่าเป็นกึ่งกึ่ง idle อยู่เหมือนกันนะ เนี่ยถ้าไม่ตรงไม่ตายจะใช้เองอัตโนมัตินะฮะ โอเค เปิดระบบอะไรต่อนะฮะ แผนที่นะฮะ อันนี้เหมือน challenge หาคัมภีร์เหรอ ไม่ใช่ครับ อันนี้เหมือนแบบทำภารกิจเสร็จแล้วรับไปนะฮะ อันนี้มันให้ไปไหนไม่รู้ครับ <laughs> ไปตามอันนี้บอก เอ้ยเรามีนารูโตะมาแล้วทำไมไม่เอาลงมาวะ ดูไอ้ตัวนั้นแม่งภาพโคตรสวยนะบอกได้แค่นี้แหละนะ ถ้าอย่างเงี้ยโอเคอยู่แต่เสือกไม่มีภาษาอังกฤษ ไอ้พวกที่เป็นหนึ่งลิขสิทธิ์ภาษาอังกฤษแม่งเสือกแบบโอ้โห ภาพเดิมๆนะ อันนี้ภาพแบบแจ่มมากนะฮะ อันนี้ก็ login วันสุดท้ายได้ของตัวนี้นะฮะ วันที่2ได้ตัวนี้ซ้ำมาอีกนะ น่าจะได้ ตัวซ้ำน่าจะมีประโยชน์นะ ที่ทำ quest ทางซ้ายมือให้ตามที่มันแนะนำนะ แล้วก็รับของ เดี๋ยว จัดทีมยังไงวะ เฮ้ย เอามันลงยังไงวะเนี่ย นี่เต็มแล้วนะฮะ ต้องหานี่72ก็หาอีก3 20กว่านะ28นะฮะ มีหมวกมาก็ใส่หมวกไปนะครับผม แต่จัดทีมตัวละครยังไงไม่ทราบนะฮะ นี่ไง กดตรงมุมขวามือเขาเอาลงมาเลยเนี่ยนะฮะ เนี่ยกดตรงนี้นะครับขวามือก็เอามาลงแค่นี้เอง ง่ายๆนะฮะ ใครชอบนารูโตะไม่ควรพลาดเวอร์ชันนี้นะฮะ ภาษาไม่เกี่ยวใส่เดี่ยวอย่างเดียวนะจ๊ะ รอภาษาไทยก็โอ้โหเกมพวกนี้รอนานนะครับกว่าจะมา ไปเยี่ยงนะฮะ นี่ฮะโอ้ยแยกร่างต่อยนะภาพโคตรสวยนะฮะ โอเคมีถ้วยรางวัลนะฮะ คือ อะไร วิ่งเก็บของอัตโนมัติหรือเปล่า โอเคใช่เลยครับเป็นไอเดลแน่นอนนะดูทรงแล้ว แล้วก็ใช้เพชรซื้อได้3ครั้งเอ้ยได้3ครั้งนะฮะ เห็นไหมดีกว่าไปเปิดกระชาหมดนะฮะ อันนี้ก็จำไว้แล้วกันนะอันที่2เป็นเหมือนเนื้อเรื่องอะเนาะ แล้วก็จำไอ้ลูกตานี่ไว้นะ ปั๊บ ไม่ให้กดทำไมวะ จัดอัตโนมัติอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะไม่แน่ใจนะฮะ โอเคไป อ้าว อัพเสกอ๋อมีซื้อเศษตัวละครอัพได้ อันนี้เหมือน arena หรือเปล่าวะ นี่ arena นะดูทรงแล้ว อันนี้น่าจะเป็น arena PVP เนี่ยมันให้เรามาทำไมวะ <laughs> ฝั่งตรงข้ามมีเป็นฝูงเลยเราแม่งมีแค่3ตัวนะ กด skip ข้ามได้ด้วยนะ arena เนี่ย ผมอยากให้ดูอ๋อต้องกดได้ต่อเมื่อเลเวลอะไรสักอย่างนะเลเวล5อยากให้ดูกราฟิกเนี่ยของตัวเอฟเฟกต์นะฮะมันแบบสวยอ่ะ มันไม่ใช่แบบลายเส้นอย่างเดียวมันมีแบบเอฟเฟกต์ด้วยนะฮะ เห็นไหม ผมว่าเป็นภาคที่ดีที่สุดนะ แต่มันแนวเป็นแนว idle นะฮะเอ้ยไอตัวนี้ไม่ฮิวเหมือนเดิมเหมือนกันแล้ว เวอร์ชันนั้นก็ฮิวนะเวอร์ชันนี้ก็ฮิว แต่ของเรายังไม่ฮิวเลยนะ เนี่ยอันนี้ก็เป็นเหมือน arena นะฮะ เราพลังเท่าไหร่ 14,000นะฮะ 14,000ก็ตบอันนี้ได้สบาย อีกรอบหนึ่งนะฮะ กด skip ข้ามได้นะฮะ ไปยังนะฮะผมก็ยังจ้องไอ้ตัวผู้หญิงตัวธาตุน้ำนี้ดูว่าเฮ้ยมีแปลงร่างด้วยเว้ย จะจ้องดูว่าเมื่อไหร่มันไม่น่าจะใช่ตัวฮิวตัวฮิวคือตัวตะกี้นะฮะ โอ้แปลงร่างเงาโคตรเท่ครับตัวนี้ อันนี้ก็นินจาเลเบนดำนะฮะ <laughs> ใส่แว่นตาดำไม่ได้อัพนะฮะ แสดงว่าเราต้องอัพแล้วแหละเพราะว่าเราตัวละครไม่พอ อัพตัวไหนก็ดูก่อนนะตัวไหนเก่งนะฮะนี่ ตัวผู้หญิงนะฮะ buff damage บนหัวมัน โอเคนะฮะ พอก่อนอันนี้นะฮะได้คัมภีร์มาซื้ออะไร อ๋อมีให้ดูย้อนหลังด้วยนะครับผมเนาะ ตรงนี้ น่าจะเป็นสังเวียน arena นี่ทำตาม quest ต่อนะฮะแนะนำ โอ้โหเห็นซ้ายล่างไหมครับเพียบเนี่ยระบบ เริ่มมาแล้วไม่รู้มันแจกอะไรบ้าง นี่ฮะทำภารกิจตามที่มันบอกดูของเพียบเลยเห็นไหม ตอนนี้ก็ อันนี้เพื่อนนะฮะ ชัวร์เลยเนี่ยเพื่อนนะฮะ รับไป อันนี้ ป้ายคำสั่งน่าจะเป็น อะไรสักอย่างนะฮะ arena หรือเปล่านะฮะ อ๋ออันดับของแต่ละคน น่าจะเป็นอันดับอะไรเงี้ยเนาะ นี่แล้วก็รับของได้นะฮะ ไอใบอันนี้ไม่ทราบว่าอะไรนะผมเพิ่งเล่นเหมือนกันเดี๋ยวค่อยไปเจาะลึกใน stream อันนี้ทำคลิปก่อนเดี๋ยวจะยาวกันไปนะฮะ ให้ดู gameplay ก่อนอันนี้รายวัน ภารกิจรายวันที่เราทำสำเร็จนะฮะ โอเค อันนี้ หมวกแว่นแบน ถุงมีอะไรแจก นี่ฮะวันแรกรับไปเลยวันที่2ได้ไหม จิ๊กซอว์จะแจกไอตัวนี้นะครับผม จนหมด login สิ้นเดือนนี้เลยนะฮะ เอ้าเฮ้ยเอาไม่ได้วะ ไม่ได้ครับผมน่าจะเป็น ของเสียตังค์นะฮะ อันนี้ก็ไม่ได้แต่มีเครื่องหมายตกใจไว้เพื่อ แล้วก็อันนี้ ไม่รู้แจกอะไรนะฮะ อ๋อเติมนั้น <laughs> เติมเงินนะครับผม เติมเงินเหมือนกัน อันนี้คือ เฮ้ย <laughs> ผมกดแล้วมันไม่ได้เนี่ยมันเป็นอะไรวะ มันไม่ให้อะฮะ มันเครื่องหมายตกใจก็ไม่หายด้วย อันนี้หน้านะอันนี้สองอันนี้น่าจะเป็นเนื้อเรื่องนะฮะ อ๋อนี่เปิดกระชานะฮะ โอเค 2,000 เพชรเลยเหรอ ไม่มีปัญญานะเดี๋ยวดูดิว่ามีตู้แถมไหมฮะนี่หัวใจ มีเปิดตู้นี้ด้วยนะฮะ ใช้คัมภีร์ แล้วก็เนื้อเรื่อง อันนี้คือ สมุดภาพ อันนี้คือ ยังไม่เปิดนะฮะ นี่ มันให้เล่น3ครั้งนะฮะทำตาม quest มันบอกนะครับผม ตอนนี้กด skip ข้ามไม่ได้เนาะนี่ดู buff ได้ตรงนี้นะ มี buff อะไรตรงนี้นะผมเนาะ นี่อันนี้มี buff ของเราไม่มีอะไรเลยสักอย่าง กดคูณ2ตรงไหนยังไม่เห็นนะ ไม่เป็นไรครับเราเลเวล40กับ30 2ตัวก็ได้นะฮะ ระหว่างสู้กดกระเป๋าได้ด้วยโอเค นี่รับไป นี่เราก็เล่นด่านในเรื่องไปได้นะฮะนี่ ยังไม่ถึงไหนเลย นี่ก็มาที่ด่านในเรื่องครับ ภาพจะสวยมากๆนะฮะไม่เหมือนพวกทั่วไปสังเกตดีๆจะมีเงานะฮะไม่ใช่ลายเส้นแบบกากๆตลอดแบบสมัยก่อนนะฮะ ภาพสวยมากๆนะฮะ เป็นไอเดลนะครับผมเนี่ยเห็นไหม ภาพแล้วมีเอฟเฟกต์กราฟิก สวยงามนะฮะ ทำไมชนะง่ายดายขนาดนี้ ก็ประมาณนี้ครับผมเนาะการต่อสู้นะฮะ เดี๋ยวระบบต่างๆมี guild war ไหมนะต้องเปิดกันอีกเยอะเลยแหละท่านนะ ก็อันนี้เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปก็พอน้ำจิ้มแล้วกันนะยังไงฝากกดไลค์กด subscribe ช่อง mtogame ด้วยนะใครจะโหลดก็ลิงก์โหลดอยู่ข้างล่าง ได้ข้างล่าง description อ่ะเนาะ ยังไงก็ มาร่วมสนุกกันได้นะฮะเผื่อ ช่วยกันเปิดระบบว่ามีอะไรบ้างนะผมเนาะ ก็น่าสนใจมากๆครับเกมภาพสวยมากๆเลยนะฮะ นารูโตะด้วยนะฮะ น่าจะหนีลิขสิทธิ์นะดูทรงหรือไม่ก็ถูกลิขสิทธิ์ก็ได้นะ รอดูว่าจะเข้าไทยไหมในอนาคตยังไงก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม